สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมจะมารีวิวไอเทมเดินป่า ชิ้นใหม่ที่ผมเพิ่ง ถอยมานะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยแต่อยากมารีวิวให้ดูก่อน แล้วก็จะเป็นการรีวิวแบบเปรียบเทียบด้วยนะ นั่นก็คือเก้าอี้เดินป่าครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้เก้าอี้เดินป่า ไลท์แบนไลท์แบนป่าวะ ทินย่าอะไรเนี่ย ตัวนี้นะครับ ซึ่งถอยมาจากแอปต๊อกแตก TikTok นะครับ ในราคาแค่ตัวละประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นอ่ะ มันก็ ก็ถือว่าถูกเนาะกับเก้าอี้เดินป่าหนึ่งตัวใช่ไหมแต่ผมอ่ะ กำลังแบบว่าเริ่มทยอยเข้าสู่สาย ultralight สายไล่น้ำหนักเบา เพราะว่ารู้สึกว่าสัมภาระทุกวันเนี้ยมัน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 หนัก เพราะว่าผมต้องพกอุปกรณ์อ่า power bank กล้องอะไรพวกเนี้ย ก็พยายามจะ ลดน้ำหนักสัมภาระให้ได้มากที่สุด ก็เลยแบบไปทยอยซื้อของสาย ultralight มา ก่อนหน้านี้ก็คือไปไปถอยเต็นท์ ตัวอ่า Naturehike Cloud Up to สิบ ดี มานะครับ ก็เป็นเต็นท์ที่หนักประมาณโลกว่าๆโลนิดๆเท่านั้นเอง ตอนนี้ผมอ่ะเพิ่งไปถอยเก้าอี้เดินป่ามาคือตัวนี้ อ่า Nemo moonlite elite ครับ ถ้าใครถ้าใครรู้จักแบรนด์ Nemo อยู่แล้วอ่ะ จะรู้เลยว่า มันราคาค่อนข้างเจ็บตัวอยู่เหมือนกัน นี่เป็นแบรนด์เก้าอี้เดินป่าจากอเมริกานะครับ ก็คือมันเป็นของนำเข้านี่แหละแล้วราคามันก็เลย มันก็เลยสูงอะนะ ถามว่ามันแตกต่างกันมากแค่ไหนนะครับเอาอย่างแรกเลย ราคานะครับ อันนี้คือตอกแตก อ่า ร้อยเจ็ดสิบบาท แต่ Nemo ตัวเนี้ยเป็นเก้าอี้เดินป่าราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท เออ ใครใครอยากจะเดินป่าสาย ultralight ต้อง ต้องเตรียมใจมาดีๆนะครับว่ากระเป๋าเบาแน่นอน กระเป๋าตังค์เนี่ยเบาแน่นอนไม่ใช่แค่น้ำหนักเบานะกระเป๋าตังค์เบาแน่นอนโอเค แต่นี้ไม่ได้มีใครมาสนับสนุนนะผมแบบว่าซื้อเองเลยนะครับเดี๋ยวมารีวิวเปรียบเทียบกันว่าเก้าอี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทปะทะเก้าอี้ ราคา เจ็ดอ่า เจ็ดพันห้าร้อย บาท มันต่างกันยังไง อย่างแรกแน่นอนอยู่แล้วครับ คือเรื่องของน้ำหนัก คือเรื่องของน้ำหนักเนี่ย มันมีความแตกต่างกันแน่นอน อ่ะ เรามาเปรียบเทียบกันก่อน เอาเจ้าตัวเก้าอี้จีนๆนี้ก่อน ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ความจริงมันก็ไม่ได้หนักมากขนาดนะ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดู ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบสอง กรัม ไม่ถึงโลนะ แต่ก็เกือบโลนี่แหละ เก้าร้อยยี่สิบสอง กรัมนะ มาดูตัวนี้ <coughs> ตอนนี้เก้าอี้ตัวเนี้ย เขาเคลมไว้ที่ อ่าหน้าห่อนะครับ ไว้ที่ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ กว่ากรัม ห้าร้อยสามสิบ กรัมเท่านั้นแหละ แต่ว่าอันนั้นเป็นเป็นแบบแค่ตัวเก้าอี้เพียวๆ ไม่รวมตัวห่อบรรจุภัณฑ์นะ ซึ่งผมชอบแพคเกจจิ้งเขามากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะครับ เจ้าตัว Nemo Moonlight นะครับ น้ำหนัก หกร้อยสามสิบแปด กรัม อ่ะ น้ำหนักนี่ผมไล่เบาน้ำหนักไปได้ สามขีดนะ สามขีด สามขีดกับราคาเพิ่มเพิ่มเข้ามาหลายพันอยู่นะ ก็ไม่รู้ว่าคุ้มค่าไหม ต้องลองชั่งน้ำหนักดูแล้ว แล้วแต่คนนะครับ โอเค นี่คือน้ำหนักที่มันแตกต่างกัน อ่ะ สำหรับรีวิวภายใน เรามาดูกันต่อนะว่า มิติมันเป็นยังไง ปกติเก้าอี้เดินป่ามันจะมาพร้อมกับกระเป๋าอะไรแบบนี้ใช่ไหม เป็นกระเป๋าแบบนี้ แต่เจ้า Nemo Moonlight อะมันจะไม่ใช่กระเป๋าซิปปิดแบบเนี้ย แต่มันเป็นแบบ แพคเกจจิ้งแบบเป็นเหมือน ห่อรัดของอ่ะ คือเป็นแบบเนี้ย เออ แล้วเก้าอี้มันอยู่ตรงกลางนะ เป็นแบบเนี้ย ซึ่ง เขาออกแบบมาดีมากเลย ออกแบบมาดียังไง คือตัวแพคเกจจิ้งที่มันห่อรัดของตัวเนี้ย มันเอาไว้มีฟังก์ชันในการใช้งานใช้ประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ เดี๋ยว ผมมารีวิวให้ดู แต่คือมันไม่ใช่รีวิวจากสถานที่จริงนะ มันก็คือ เป็นการใช้งานจริงอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้เห็นภาพมาก แต่ลองจินตนาการไปพร้อมผมดูครับ เดี๋ยวเรามาดูไอตัวเก้าอี้ ติ๊กต็อก ต๊อกแตกนี่ก่อนว่ามันเป็นยังไง เนี่ย มันจะเป็นกระเป๋าทรงนี้นะ ปกติไอกระเป๋าเก้าอี้ทั่วไปอย่างเงี้ย มันจะสามารถ อ่า มันแบบจะมี หูสองข้างเนี้ยเอาไว้แบบว่าคล้องกับตัวเก้าอี้นะครับ ไว้เก็บเอาไว้ได้นะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นวัสดุอลูมิเนียมทั้งหมดนะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าเป็นอลูมิเนียมเกรดไหนนะ ก็น้ำหนักเบามากเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างหนา หนากว่าตัว Nemo Moonlight เยอะเลย ต้องบอกว่าไอ้ตัว Nemo Moonlight อ่ะ มันจะมี หลายหลาย มีหลายรุ่นมากนะครับ คือมันเป็น เขาเป็นแบรนด์ อุปกรณ์เดินป่าจากอเมริกาเนาะ แต่เขาก็จะเด่นเรื่องเขาจะมีผลิตเต็นท์แล้วก็เก้าอี้เดินป่านะครับ ซึ่ง ราคาทะลุทะลวงจริงจัง ราคาทะลุทะลวงจริงจัง อุ๊ย แต่อันนี้ ใกล้พังแล้วเหมือนกันนะเนี่ย โอเค นะ ใกล้พังแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ซึ่งตัวเนี้ย อ่า เก้าอี้ตัวเนี้ยผมใช้มา เป็นปีกว่าๆแล้วนะ เออ แต่แบบ ก่อนหน้านี้ก็คิดว่า เคยคิดว่าเก้าอี้เดินป่าเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นหรอก แต่ว่า เวลาเราเดินเหนื่อยๆอ่ะ เรา เราอยากจะ นั่งสบายๆเนาะไม่ใช่แบบนั่งบนพื้นนั่งบนขอนไม้อะไรเงี้ยมันมันเจ็บตูดอ่ะคือมันก็นั่งได้แหละถ้าใครแบบว่าสายไม่ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเงินทุนไม่เยอะหรืออะไรอ่ะก็นั่งแบบนั้นสบายๆก็ได้ไม่ต้องเพิ่มน้ำหนักภาระลงบนกระเป๋าด้วยอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ นี่ นี่คือ เก้าอี้เก้าอี้จีนเดี๋ยวผมจะสาธิตนั่งให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค เอาไว้ก่อนอ่ะเดี๋ยวมาถอดประกอบอ่ะต่อมาเก้าอี้ตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูนะ วิธีการนะเขาก็จะถอดจากตรงนี้มันจะถอดตรงกลางง่ายๆนะครับ วิธีการประกอบ ผมให้ดูโครงก่อนโครงเนี่ยความแตกต่างของ สองตัว ไอ้ TikTok กับตัวเนี้ยต่างกันมากและน้ำหนักก็คือต่างกันจริงจัง แล้วก็ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยอาจจะมีความเตี้ยกว่านิดหน่อยเนาะ แต่เราจะเน้นความอวยไว้ก่อนเราต้องอวยเนาะตามมูลค่าของที่ เรา เราซื้อมา ไม่ไม่อวยไม่ได้นะจริงจัง แต่มันนะ ผมใส่ถูกด้านป่าวะ อ๋อใส่ผิดด้านโอเค ตัวนี้จะมีความใส่ลำบาก นิดนิดหน่อย ตรงที่มันแน่นมากนะครับตรงหัวตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ กึก อ่ะอย่างเงี้ยเป็นข้อต่อกึกตอนใส่อ่ะ ไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่แต่ตอนถอดอ่ะ มันแน่น <laughs> มันค่อนข้างแน่นเลย ผมใส่ถูกด้านป่าวะ ใส่ถูกใส่ถูกมันมีสีอยู่อ่ะ อ่า โอเค อ่ะโอเคเสร็จแล้ว เก้าอี้ Nemo moonlite elite โคตรเบา เบาจริง เบาชิบหาย โอเค และนี่ก็คือเก้าอี้สองตัวนะ ร้อยเจ็ดสิบกับเจ็ดพัน อ่ะอย่างอ่ะดูตัว TikTok ก่อนนะไอตัวกระเป๋าเนี่ยปกติเขาก็จะมาแขวนตรงนี้แหละ ซึ่งไอ ตัวร้อยเจ็ดสิบเนี่ย ผมว่ามันก็มีฟังก์ชันอ่าความคงทนแล้วก็ คุณภาพวัสดุอ่ะไม่ต่างจากเก้าอี้เดินป่าอื่นๆนะครับ อย่างพวกแบรนด์ Naturehike หรืออะไรที่ Quechua อะไรเงี้ยมันก็จะทรงเนี้ยน้ำหนักก็จะพอๆกันอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยกรัมโลนึงอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าไม่รวมกระเป๋าก็ประมาณแปดร้อยกรัมนะ เนี่ย อ่ะ แต่ถ้านับเรื่องของความสบายก็ความจริงแล้วมันไม่ได้ ไม่ได้แตกต่างกันนะเมื่อเทียบกับไอตัว Moonlight นะเพราะด้วยมันเป็นเก้าอี้เดินป่ามันไม่ใช่เก้าอี้แบบ พักผ่อนแบบ ถ้าถ้าจะนับแบบเก้าอี้เขาเรียกอะไรอ่ะ พวกเก้าเก้าอี้โซฟาอะไรเงี้ยมันมันมันจะไม่ได้แบบนั้นนะ แต่ราคาตัวเนี้ยพอๆกันเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ที่อ่าไอตัว Nemo Moonlight อ่ะมีมากกว่าก็คือตรงแถบด้านข้างเนี้ยครับ มันสามารถเอนได้ อ่ะ มันมันปรับได้ อ่ะ เริ่มแรกนี่ มันจะเป็นแบบ เป็นแบบนี้ก่อน อ่ะ มันจะปรับแบบนี้ก่อน แต่ว่ามันสามารถปรับเอนได้ นี่เราสามารถปรับเอนได้นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ถามว่าจำเป็นไหมก็ ผมต้องพูดตามตรงคือก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งในฟังก์ชันที่ไร้สาระนะ แต่เมื่อลองนั่งจริง ๆ แล้วนะ คือต้องบอกว่าตัวมิติ dimension น่ะ ไอเจ้าตัวเก้าอี้ติ๊กตอกต๊อกแตกเนี่ย มีความกว้างกว่าใหญ่กว่า แล้วก็เขาเรียกว่าไงเดียอาจจะนั่งขยับขยายใส่ตูดได้มากกว่าสบายกว่า เพราะว่ามันมันกว้างกว่า มันใหญ่กว่ามันมันแน่นกระชับกว่า ถ้าถ้าเทียบกับตัวนี้นะ ซึ่งมันจะมีความตึงๆหน่อย ผ้ามันจะเป็นแบบผ้าสิบดีบางๆ ซึ่งมันลื่นตูดอะครับ มันจะไม่ได้โอบมาก เนี่ย มันก็แต่ dimension มันแตกต่างกันนิดเดียว แต่ก็คือเป็นสิ่งที่รับได้ด้วย เราอยากได้น้ำหนักที่เบากว่าจริง ๆ อะไรเงี้ยอ่ะอันเนี้ยเอ่อเพื่ออะไร เพื่อใครทำเพื่อใคร คือมันเป็นความติดแกมอะครับ ความความตอแหลส่วนตัวนี่ อ่ะแล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งเนาะที่ผมบอกก็คือไอไอตัวแผ่นเนี้ย มันมีไว้ทำอะไร มันมีไว้รองใต้เก้าอี้เนี้ยครับ เดี๋ยวผมให้ดู มันเอาไว้เสียบไว้ตรงขาเลยนะ เนี่ยให้ขาสอดมาตรงนี้ไว้ทำไม เพราะในหลาย ๆ ป่าที่เราไปเดินอ่ะ มันจะมีความเป็นแบบดินเลนดิน ไอแบบระดับมันไม่เท่ากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมดินเลน ดินโคลนอะไรเงี้ยจมแล้วขามันจะจมอะไรเงี้ยครับ ถ้าขาพอขามันจมแล้วมันอาจจะทำให้เก้าอี้เอนได้นะครับ แต่พอเป็นฐานเนี่ย ผมยกให้ดู แต่พอเป็นฐานอะไรแบบเนี้ย พอเป็นฐานแบบเนี้ย มันทำให้ตัวเก้าอี้อ่ะ มันกลายเป็นแผ่นเดียวกันตัวขาอย่างเงี้ย มันมีการดึงน้ำหนักซึ่งกันและกันกลายเป็นแบบ เป็นแผ่นเรียบในการรับน้ำหนักอะไรเงี้ย จะทำให้เก้าอี้อ่ะไม่แบบบุ๋มไปอย่างเงี้ย แบบขาจมอะไรเงี้ย เออซึ่งมันจะทำให้ดีขึ้นนะ เออ ก็ประมาณนี้ โอเค อ่ะ นี่แหละรีวิวเปรียบเทียบ คิดว่าคุ้มค่าไหมกับการเพิ่มเงิน หกเจ็ดพัน เจ็ดพันเลยแหละ เพื่อน้ำหนัก สามร้อย กรัม เออ ก็ต้องชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่ามันคุ้ม คุ้มค่ากับเงินในกระเป๋าเราไหม เราพร้อมจ่าย เพื่อจะแลกกับความเบาความอะไรไหม เนี่ยนะ ให้ดูด้านข้างหน้าตาสีสัน ถ้าใครความจริงแล้ว อ่า สำ อ่า สำหรับแบรนด์ Nemo Moonlight อ่ะ เขาผลิตเก้าอี้สายไล่เบาอยู่แล้ว ความจริงมัน มันจะมีรุ่นที่หนักกว่านี้นิดหน่อยนะครับ หนักประมาณกว่าร้อยประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะ อย่างรุ่น Moonlight ปกตินะครับ ก็จะหนักขึ้นมากว่านิดหน่อย แต่ราคาก็จะถูกกว่า ราคาถูกกว่าประมาณพันสองพันเลย ก็สามารถลองไปดูได้ ความจริงมันก็มีแบรนด์อื่นๆนะที่ ที่ใกล้เคียงกัน น้ำหนักใกล้เคียงกัน แล้วอาจจะถูกกว่านิดหน่อย แต่ แต่พอสาย ultralight มันก็แพงมากๆแหละ อย่างเช่นแบบ อ่า Helinox Chair Zero กับ Chair One อะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะ เออ อ่ะ เรามาดูตอน ตอนเก็บกัน ยังไม่ได้ไปลองใช้จริงๆนะ แต่ผมว่ารู้สึกว่าจะ ก็รู้สึกว่า เออ เราน่าจะสบายมากขึ้นนะ <laughs> หรือเปล่า อ่ะ เนี่ย อย่างที่ผมบอก มันเป็นหมุดอ่ะ อ่ะ อ่ะ มันก็ไม่แกะยากอย่างที่คิดนะ นี่ สายไล่เบา อย่างผมย้ำตามเลยนะ เป็นความกระแดะส่วนตัวนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ไล่เบาจริงๆอะนะครับ ผมอยากให้แนะนำไปลองดูพวก เอ่อ เก้าอี้ อ่า เป็นของมือสองอะไรเงี้ย มีคนปล่อยของอยู่นะ ตอนก่อนผมจะซื้ออะผมก็หาคนปล่อยเก้าอี้ตัวเนี้ยว่ามีใครปล่อยไหม อะไรเงี้ย ตอนแรกก็เจอแหละ มีคนแบบมาปล่อยอยู่ประมาณ ห้าพัน อะไรเงี้ย ตอนแรกก็ซื้ออะ ไม่ทัน ไม่ทันจ้า อืม แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร เราก็เลยไปซื้อมือหนึ่งมา ความจริงผมต้องบอกว่ามันมีคนอยากได้สายอัลตราไลท์เยอะนะ แต่งบอาจจะไม่ถึงอะไรเงี้ย มัน ถ้าเราใช้เบื่อแล้ว หรือว่าเรา อ่า เลิกเดินป่าแล้วอะไรเงี้ย ก็สามารถไปขายเป็นมือสองได้ ผมว่าไม่ ไม่ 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 ไม่ขาดทุนหรือเปล่า ไม่ ไม่เลวร้ายอ่ะ มันสามารถขายต่อได้อ่ะ อืม เป็นของที่สามารถขายต่อได้ ขาย ขายต่อได้ไม่ยากเลย อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนอ่ะลงทุนนะครับ ก็คือเรื่องของตัว กระเป๋าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ลองดูดีๆนะครับ เพราะว่าล่าสุดผมก็เพิ่งถอยมาเดี๋ยวผมเอามารีวิวนะ ก็คือกระเป๋า เดินป่าที่ผมแบบใช้ตัว Atmos ความจริงมันจะมีกระเป๋าสายอ่า Ultralight นี่แหละ แต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไปใช้อะนะครับ ผมแบบอยากเน้นเรื่องของกระเป๋าอ่ะ มันไม่ได้เบา เพราะว่ากระเป๋าตัวใหม่ที่ผมซื้อมาคือมันน้ำหนักก็ประมาณสองโลแล้ว แต่ว่ามันเด่นในเรื่องของการกระจายน้ำหนักอะนะ เออ แต่ผมว่าป่าหน้าที่ผมกำลังจะไปเดินอะไรเงี้ย ก็ทำให้ น่าจะทำให้ผมแบบ สบายหลังมากขึ้นแล้วกัน สบายหลังมากขึ้นแน่นอนแล้วกัน อืม นี่ ห่อแล้ว เนี่ย พอมันห่ออย่างนี้ใช่ไหม ปุ๊บ อ่า แล้วก็ล็อก เรียบร้อย เดินทางได้ เป็นไง น้ำหนักเบาๆ ส่วนตัวเนี้ย ผมว่า ปล่อยไปก็ไม่มีใครซื้อไหม ราคา ซื้อมา ร้อยเจ็ดสิบ ตามตอนแอปอะไรอย่างนี้ เจ็ดพัน นะครับ ไว้ตัดสินใจดูนะ ใครจะเข้าสายอันตรายต้องคิดให้มากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมมีไอเทมอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวมารีวิวให้ฟังนะ ช่วงกลางเดือนที่ผ่านนี้หลายเดือน อ่า สองสามเดือนวันนี้ผมถอยอุปกรณ์ไอเทมใหม่มาเยอะมากนะครับ เออ เดี๋ยวว่าใช้เบื่อแล้วมาปล่อยดีกว่า โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเดินทางเหมือนกันนะครับ แล้วหวังว่า ใครที่ดูผมอยู่อาจจะได้เจอกันสักทริปหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย เย้